พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็เกมวันนี้ก็เป็นเกมที่จริงๆเราก็ rotation นักเตะนะเพราะว่า ช่วงนี้มันแข่งเยอะนะเราก็เอา นักเตะที่มีความสดลงมา ช่วยเล่นนะเพราะว่าเรามีแมตช์อีก วันเสาร์เนี่ยครับมันจะพักแค่2วันก็เลย rotation นักเตะเพื่อให้ คนอื่นในวันเสาร์จะได้สมบูรณ์มากกว่านี้ครับ
แล้วความพร้อมในนัดต่อไปล่ะครับ
ส่วนนัดต่อไปก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือเรา rotation นักเตะเพื่อให้เกิดความสดนะฮะสำหรับผู้เล่นคนอื่นก็เชื่อว่าความพร้อมของเราเกิน 100% นะครับสำหรับที่จะเจอในเสาร์นี้ครับผม
มีอะไรถึงแฟนบอลไหม
ก็อยากจะ ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ติดตามนะแล้วก็ฝากติดตาม นครราชสีมายูไนเต็ดต่อไปนะซึ่งก็เป้าหมายของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่จะ ไปแชมเปี้ยนลีกหรือแม้กระทั่งเป็นแชมป์โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ